สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปพิเศษที่ไข่จะมาอัดให้ดูคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็เป็นที่อยู่ อันนี้เป็นเลขที่ของไข่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด เนาะ เอ่อ เป็นเลขที่อยู่ของไข่ที่ไข่อยู่ปัจจุบันนี้มาหนึ่งปี เดี๋ยวจะไปให้ดูคร่าวๆในสถานที่ข้างในที่ไข่อยู่กันทุกวันนี้ เพราะว่าไข่อัด อัดคลิปนี้ให้เพราะว่าไข่จะมีการย้ายไปที่อยู่ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูมุมต่างๆ เอเดน สวัสดีทุกคนที่เริ่ม เดี๋ยวจะมาให้ดูมุมต่างๆว่าเออสภาพตรงนี้เป็นยังไง คือน่าอยู่ค่ะ แต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างมีการที่แบบตัดสินใจว่าย้ายดีกว่าเพื่อ อะไรอะไรที่มันดีกว่าเดิมอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างไปติดตามกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อที่อยู่นะคะ ซึ่งห้องของไข่ก็จะเป็นห้องตรงนี้ที่เห็น ห้องนี้ด้านบนที่เป็นธงหลายๆอัน เพราะว่าสามีจะแบบ ชอบแบบธงพวกเกี่ยวกับเอ่อ เหมือนคล้ายๆกับ freedom ประชาธิปไตยอะไรแบบนี้นะ เออ อันนี้ก็จะเป็น เป็นลานจอดที่กว้างมากๆของที่ที่อยู่ที่อยู่ที่นี่มาตลอด ซึ่งอันนี้เป็นวิวแบบฮิลเขาตรงนี้สวยมาก อืม เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆ มีตึกอะไรอัน ทีนี้เดี๋ยวมาดูข้างในนะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดู พาไปดูที่พักนะคะ คร่าวๆ เพราะว่าเดี๋ยวไข่จะรีวิวให้ฟังคร่าวๆด้วยว่ามันเป็นยังไงอะไรบ้างที่มันแตกต่างกับของไทยนะคะ อันนี้เราก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ เดินบันไดขึ้นมา ตอนตอนนี้ปัจจุบันเราอยู่ชั้นสาม นี่ก็จะเป็นห้องของเรา เดี๋ยวขอกดรหัสก่อนนะคะ โอเค อ่ะ เรียบร้อย อันนี้เราก็เข้ามา ที่ห้อง ตอนนี้นะคะ ก็จะเห็น คือทุกคนจะเห็นได้ว่าของรกมากๆตอนนี้ อืม เพราะว่าไข่เตรียมตัวย้ายกัน อันนี้ไข่อัดให้ดู เพราะว่าไข่จะย้ายกันนั่นแหละถึงอัดได้ จริงๆตอนแรกว่าจะทำคลิปแบบนี้มานานแล้ว อันนี้ก็เป็นเหมือนโถงทางเดินนะคะ จาก จากตรงนี้เนาะ โถงทางเดินก็คือจะดูรกๆหน่อยนะ นะคะ เอ่อ อันนี้เป็นคอเซต ชุดหนึ่งที่ใหญ่มากๆ ที่ใส่ของใส่อะไรก็ได้ ทีนี้ เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นครัว อันนี้มันจะเป็นแปลนของอพาร์ตเมนต์ตรงนี้ที่อยู่ปัจจุบันนี้คือ หนึ่งห้อง หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็ครัว อันนี้จะดูรกหน่อยนะคะ เพราะว่ากำลังจะเตรียมแบบจัดของแล้วก็ย้ายหลายๆอย่าง นะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ พื้นที่ของห้องครัว ซึ่ง ถือว่าเป็นครัวที่แบบ โอเคในระดับหนึ่งมากๆ เพราะว่ามันเป็นแค่ห้องนอนหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำทีนี้พอเราเดินมาฝั่งนี้อะสมมติว่าเราเดินมาตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็น โถงทางเดินเนาะนี่ก็จะมีแต่สังเกตจะเห็นแต่มีแต่ของเอเดนอะไรแบบนี้นะคะ เออ เป็น recliner เป็นเก้าอี้โยก ที่เป็นที่นั่งประจำของแอนดู ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นอ่ามุม ที่เราแบบจัด อะไรไว้ตรงนี้ล่าสุดที่เป็นพวกคริสต์มาสอะไรแบบนี้นะ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นต้องบอกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำที่ใหญ่มากค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าในประเทศไทยอ่ะเราจะหาอพาร์ตเมนต์แบบนี้ยากมาก เพราะปกติแล้วถ้าไซส์แบบนี้หรือถ้าทรงแบบเนี้ยอันเนี้ยควรจะเป็นคอนโดหรือหรือไซส์แบบเนี้ยคือมากกว่าคอนโดทั่วไปอีก คือถ้าแบบนี้ที่นี่เขาเรียกอพาร์ตเมนต์แต่ถ้าเป็นของไทยอพาร์ตเมนต์คงไม่ใช่แบบนี้ คงจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเล็กๆ หรือว่าเป็นห้องที่รวมทุกอย่างอยู่ในอยู่ในโซนเดียวกันไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่ไข่อัดคลิปประจำที่ไข่อัดคลิปประจำเนาะเออแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างที่กว้างใหญ่มากๆเออ เป็นหน้าต่างที่ใหญ่มากๆ แล้วก็จะสังเกตดูเมื่อกี้ที่ไข่ถ่ายจากด้านล่างมา ตรงนี้ก็จะเห็นว่าอันนี้คือห้องของไข่ที่มีธงสองอันนี้ แล้วก็เวลาที่หิมะตกนะคะ ห้องเนี้ย จะเป็นมุมที่ดีที่สุดของตรงตึกตรงนี้เลย เพราะว่า เราจะเห็นสังเกตดูยอดเนิน ยอดเนินหญ้าที่แบบสูงๆฝั่งตรงข้าม เวลาหิมะตกปกคลุมอ่ะ เราจะเห็นเหมือนคล้ายๆกับภูเขาหิมะอยู่ตรงเนินนี้เลย วิวแบบนี้หายากมากในในในเมืองหรือในโซนประมาณแบบนี้ อืม ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นมุมของเอเดน แล้วก็รวมกับมุมโต๊ะของไข่ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะ เพราะว่าตอนที่เราจองมา คือด้วยความที่ว่าเราไม่สามารถจะแบบเลือกเลือกมากเลือกเยอะอะไรได้ เพราะว่าตอนที่มาแอนดูย้ายมาจากไทย และไข่ก็ย้ายมาเป็นครั้งแรก ฉะนั้นเมืองนี้เป็นครั้งแรกที่ไข่อยู่ แล้วก็เมืองนี้เป็นเมืองแรกที่แอนดูอยู่เหมือนกัน เพราะแอนดูไม่เคยอยู่เวอร์จิเนียมาก่อน หรือไม่เคยอยู่ตรงวอชิงตันดีซีมาก่อน อันนี้มาด้วยเรื่องของงาน และอันนี้ก็คือเป็นการตกแต่งอะไรของไข่ไป ต้องบอกว่าเป็นอ่ามีคนดู มีมีคนมีคนนั่งดู คานดูโคโคเมลอน อันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นอะไรที่กว้างมากๆสำหรับอพาร์ตเมนต์ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะบอกเฉลี่ยราคาให้ด้วย อืม อันนี้ก็จะเป็นอ่าโซนที่แบบว่ามุมเนี้ย เป็นสำหรับเอเดน เปลี่ยนอะไรต่างๆ แล้วก็มีเสื้อผงเสื้อผ้าของเล่น แล้วก็ของเล่นของเขาที่เขาเล่นอะไรไปตรงนี้นะคะ เอเดน เอเดนครับ Say hello ทักทายหน่อยสิลูก มัวแต่ห่วงเล่น อืม พอมาตรงเนี้ย ก็จะเป็นมุมหน้าต่างตรงนี้อีก แล้วก็เป็นอันนี้เป็นมุมโต๊ะทำงานของไข่ที่จะมีคอมมีโต๊ะมีไพ่มีอะไรอุปกรณ์ อัดคลิปนะคะ ทีนี้พอมาเดินตรงเนี้ยเราก็จะเห็นทางเชื่อมที่เข้ามาถึงห้องครัวกัน เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นอีกแปลนหนึ่งที่ไข่ชอบ เพราะว่าเหมือนคล้ายๆกับเออเราสามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับเดินเป็นวงกลมอะจากตรงนู้นมาเป็นวงกลมตรงผ่านห้องครัวแล้วก็ผ่านมาตรงนี้ได้ แล้วพอเรามาตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแปลนแบบวงกลมอีกเหมือนกัน อืม แปลนวงกลมอีกเหมือนกัน เนี่ย มันจะดูรกๆหน่อยนะ ขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าไข่ไข่อัดคลิปวันนี้ เพราะว่าหลังจากนี้ไข่ต้องรื้อทุกอย่างแล้วค่ะ คือแล้วหลังจากนี้คือแอนดูกับไข่ก็จะต้องเหมือนคล้ายๆกับ เอาทุกอย่างออก แล้วก็เอาต้นคริสต์มาส เอาของ เอารูป เอาทุกอย่างออก แล้วก็เตรียมย้าย เพราะพวกไข่กำลังจะย้ายกันภายใน อ่า ต้นเดือนอีกหนึ่งอาทิตย์ คืออยู่ที่นี่อีกประมาณหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ เออ นะคะ อาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆอยู่ที่นี่แล้วก็จะย้ายแล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาดูส่วนของตรงนี้กัน เดี๋ยวมาดูส่วนของตรงนี้กันก็คือพอเราแบบผ่านจากตรงนี้ไป มันก็จะเป็นห้องที่ห้องนี้คือ เอาไว้อะไร ห้องนี้ค่ะ เป็นห้องที่แบบเก็บของรกมาก แล้วก็เป็นเอาไว้แบบว่าวางเสื้อผ้าเขาเรียกว่าผ้าที่ใส่แล้วอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็ เป็นเครื่องซักผ้า อันนี้เป็นของอ่า ไข่ไม่แน่ใจว่าเป็นของ Whirlpool หรือเปล่าหรือของอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ซักผ้าของเอเดนไว้ <laughs> เออ ซักผ้าของเอเดนไว้ เดี๋ยวจะย้ายมาพอเสร็จปุ๊บ เมื่อกี้ก็ซักผ้าขาวด้วย แล้วก็อันนี้เป็นที่อบผ้า ซึ่ง ความโชคดีของมาอยู่ที่นี่ก็คือว่าปกติเราซักผ้าที่ไทยเนี่ย เราก็ทั่วๆไปอ่ะ ก็คือเราก็จะแบบซักผ้าแล้วก็ตากแบบตากลมมาเนาะ ตากแดดไปให้มันแห้ง แต่พออยู่ที่นี่คือไข่ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นอีกเลย แม้กระทั่งอ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะย้อนไปอธิบายตรงนู้นให้ด้วย คืออยู่อเมริกาที่เนี่ยคือ ซักผ้าคือหมดเรื่องนั้นไปได้เลย เพราะว่าทุกอย่างซักเสร็จก็คืออยู่ในนี้แล้วก็อบแห้งทันทีทุกอย่างสะดวกมาก แล้วก็ไม่ต้องมีการแบบว่าวุ่นวายกับตรงเรื่องนี้ ทีนี้เดี๋ยวขอมาพูดอีกนิดนึง ก่อนที่จะลืม เมื่อกี้พูดถึงไอ้เครื่องซักอบกับเครื่องซัก แห้งอะไรไปแล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็คือมีที่เป็น เหมือนคล้ายๆกับอันนี้ Whirlpool เป็นเครื่องล้างจาน ซึ่งพอมาอยู่ที่นี่ก็ ไม่ต้องล้างจานแบบปกติ แทบไม่ต้องล้างจานแบบปกติอีกเลย อืม อันนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับเครื่องเป็นฮีทเป็นอะไรข้างในอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปิดไปเพราะเดี๋ยวเอเดนคานเข้ามา ทีนี้ อันนี้แอบดูนิดนึง สังเกตดูว่ามันมันกว้าง มันเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอพาร์ตเมนต์ที่กว้างมากๆ คือเขาเรียกอันนี้อพาร์ตเมนต์แต่จริงๆมันสำหรับถ้าเป็นอย่างเราเนาะถ้ามาจากไทยคือไซส์แบบนี้มันไม่ใช่ไซส์อพาร์ตเมนต์เลยอะมันเป็น มันเป็นไซส์เหมือนเหมือนบ้านหรือไซส์ยิ่งกว่าคอนโดอีกอะใหญ่มาก ทีนี้อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องควบคุม อันนี้จะต้องเอา heat สูงหน่อยเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวมาก ทีนี้มุมนี้ค่ะก็จะเป็นห้องนอนของพวกไข่ อันนี้เป็นเปิดประตูเข้ามาใช่ป่ะ ประตูเข้ามาก็จะเป็นอันนี้วางเป็นโต๊ะตรงนี้เป็นทีวี แล้วก็เป็นมุมที่เอาไว้ดูเอ่ออย่างเช่นสมมติแอนดูดูบอลหรือดูฮอกกี้หรือดูอเมริกันฟุตบอลไข่ก็จะมานั่งดูซีรีส์หรือเล่นเกมอะไรแบบตรงนี้ หรือสลับกันถ้าไข่ดูอะไรข้างนอกแอนดูก็จะมานั่งเล่นเกมอะไรแบบนี้ อันนั้นคือ closet ของแอนดูเพราะว่านางชอบมุมของนางเล็กๆ อันนี้คือเตรียมจะย้ายเตรียมแพ็คเตรียมย้ายกันนะคะ เพราะว่าเห็นของแบบนี้เยอะๆเนาะจริงๆมันจะไม่ได้รกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็เขาเป็นคนอ่าค่อนข้างที่จะมีความแบบเป็นทหารแล้วก็เป็นรักประชาธิปไตยหรือว่ารัก freedom มากๆก็จะเป็นแนวแบบนี้ พวกไข่จะเป็นแนวแบบ freedom หรือแนวแบบประชาธิปไตยสูงมาก ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปตกแต่งอะไรปกติคร่าวๆ ทีนี้ก็อันนี้ก็เป็นเตียงที่เป็น queen size เพราะจริงๆตอนแรกเนี่ย ควรจะสั่ง king แต่ว่าเหมือนด้วยความรีบก็เลยเอาแบบนี้มาก่อน ทีนี้คือจริงๆไข่ไม่ได้อยากได้แบบนี้ แต่ว่ามันเหมือนคล้ายๆกับฉุกละหุก แล้วก็ต้องบอกว่าตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ครั้งแรก เตียงนี้ใช้เวลาหมายถึง bed frame นะคะ ไม่ใช่ที่นอน คือตัวของเตียงใช้เวลารอถึงหนึ่งเดือนนี่เต็มเพราะว่าตอนช่วงย้ายมามันเป็นช่วงจังหวะแบบ ช่วงที่โควิดมันกำลังแบบอู้อะไรก็ไม่รู้อะไรแบบเนี้ยเออไม่ได้หมายถึงว่าเป็นช่วงที่มีสายพันธุ์อะไรใหม่ๆมาคือไม่เป็นช่วงที่แบบโควิดกำลังแบบแบบฮิตฮิตแบบคนกำลังแบบหูกลัวกันแบบมากมายอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ก็อันนี้ค่ะ อันเนี้ยที่เห็นเยอะๆ closet เนี่ย อันเนี้ยของไข่หมดเลย คือเดี๋ยวจะเปิดให้ดูคร่าวๆ <laughs> อันนี้เป็นเตียงชั่วคราวของเอเดนคือแม่สามี คุณแม่สามีซื้อเตียงนี้ให้รับเอเดนตอนช่วงที่เกิดใหม่ๆ แล้วเตียงนี้ก็ยังใช้ถึงปัจจุบันถึงถึงปัจจุบันนี้เพราะว่าเตียงนี้สามารถพาไปไหนได้หมดเลยเพราะพวกไข่เดินทางตลอด อืม แต่เดี๋ยวจะมีเตียง เตียงใหม่กับเตียงติดบ้านของเอเดนให้ในอนาคตนี้หลังจากที่ย้ายไปที่นี้ อันนี้ก็จะเป็นเตียงของเขาอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็ของเอเดนนั่นแหละของเอ่อเอเดนตอนที่แบบเป็นเด็กน้อยทารกเกิดแรกแรกเกิดนะคะ
อันนี้ก็
ก็นี่ก็เป็นของไข่แล้วก็เป็นอ่า โต๊ะเครื่องแป้งอะไรแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบการเปิดไฟได้อะไรแบบนี้นะคะแบบนี้เออ เก๋ๆ ก็ใช้แบบแบบนี้ไปเพราะว่าเรามีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา เราก็จะไม่เอาอะไรที่เป็น built-in หรืออะไรทั้งนั้นอันนี้ไข่ขนมาจากกรุงเทพที่คอนโดตัวเองถ้าใครที่ติดตามไข่มาตลอดตั้งแต่สมัยนู้นจะรู้ว่าไข่เป็นคนที่มีลิลักคุมะเยอะมาก ก็คือต้องบอกตรงว่าเป็นห้องนอนที่กว้างมากในระดับหนึ่งสำหรับอพาร์ตเมนต์ที่เป็นอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนซึ่งอ่ะต่อมานะคะ closet อันนี้เป็น closet ของไข่หมดเลย ก็คือเสื้อผ้าข้างในหรือพื้นที่ข้างในทั้งหมดเป็นของไข่หมดเลย <laughs> นะโอเค ทีนี้ เราก็มาดูตรงนี้กันอันนี้ก็เป็นอ่า ที่เก็บของที่อีกที่หนึ่งคือข้อดีของที่อพาร์ตเมนต์ที่นี่อีกอย่างหนึ่งคือ ที่เก็บของเยอะมาก แล้วก็ closet ตรงนั้นด้วยก็เก็บได้อีกที่หนึ่งแล้วก็เป็นที่เก็บของหรือว่าเป็นที่แขวนเสื้อผ้าหรือว่า coat ยาวๆตัวใหญ่ๆบางอย่างของไข่กับแอนดูด้วยแต่ส่วนมากจะเป็นของแอนดูแล้วก็อ่าอันนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำ ซึ่ง ซึ่งห้องน้ำอันนี้ถือว่าเป็นห้องน้ำที่ที่ดีที่ดีในในในระดับของอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอืม เป็นห้องนอนที่มีกระจกตรงนี้ด้วยเออถือว่าโอเคค่ะสภาพโอเค สภาพโอเค ทีนี้เราก็มาปิดดูอันนี้ก่อน ก็นั่นแหละ อย่างที่เห็นคือมันเป็นอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำที่ใหญ่ มากๆถ้าที่ประเทศไทยหรือที่กรุงเทพเราคงไม่เรียกแบบนี้ว่าอพาร์ตเมนต์น่ะเออเราคงเรียกอันนี้ว่า อะไรก็ไม่รู้อะคอนโดหรืออะไรก็ไม่รู้ใหญ่กว่าคอนโดอีกถ้าเป็นขนาดนี้นะคะอืม ทีนี้อะ มีคนมีคนแบบไม่สนใจไข่เลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเอเดน เดนทักทายทุกคนหน่อยสิลูก เดนครับ Hi Hello <laughs> เขาชอบเล่นเอ่อ hockey stick ไม้ฮอกกี้ อืม Hi Hello <laughs> มัวแต่ดูการ์ตูนนะอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นคลิปที่ พวกไข่ ต้องการ จะเอ่อไข่กับเอเดนมารีวิวบ้านให้นะคะ นั่นแหละ พวกไข่ก็มารีวิวบ้านให้ดูนะคะ ว่าเป็นประมาณไหนก็อย่างที่เห็นนะเนาะอันนี้ก็จะเป็นมุมตรงนี้ที่ไข่นั่งอัดคลิปประจำเอเดน ทักทายทุกคนไหมลูก <laughs> อ่ะก็นะคะ ทีนี้ อันนี้ถ้าเป็นคร่าวๆตรงนี้นะ ถ้าสมมติเฉลี่ยราคาที่ ที่ไข่ทราบตรงนี้ของที่นี่ อันนี้จะประมาณต่อเดือนนะคะ เพราะว่าเราเราเช่ากันเพราะว่าเราต้องมีการย้ายตลอดแล้วด้วยงานของแอนดรูอ่ะ พวกไข่จะต้องย้ายอยู่เรื่อยๆ ทุกปีคือไม่ถึงขนาดทุกปี อาจจะเป็นทุกสองสามปีอะไรแบบนี้แล้วแต่ ทีนี้ถ้าเป็นตรงนี้น่ะ ตอนนี้อันนี้เฉลี่ยประมาณ พันเจ็ดหรือพันแปดร้อยเหรียญ ถ้าลองคูณเป็นเงินไทย ก็จะประมาณ ประมาณเกือบหกหมื่นเพราะว่ารวมอะไรหลายอย่าง ก็เหมือนคล้ายๆกับประมาณอ่ะห้าหมื่นกว่าไปปลายหกหมื่นต่อเดือนของที่นี่ อืม คืออย่างที่บอกคือมันเป็นโซนในเมือง แล้วมันก็ดูจากเขาเรียกว่าดูจาก location จากวิว แล้วก็ตรงนี้ขับรถไปหนึ่งนาทีคือเป็นของกินเป็นห้างเป็นอ่า grocery shop เป็นอ่าเหมือนคล้ายๆกับ superstore Gas McDonald อ่า Popeyes Popeyes คือไก่ เค เอฟ ซี อ่า Taco Bell อะไรคือมันมีหลายอย่างที่สะดวกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ขับรถไปหลายไปนิดนึงนิดนึงก็คือเป็นตรงนี้ก็เป็นเมืองอีกเมืองนึง ตรงนี้ก็เป็นที่อีกที่นึง ตรงนี้ก็เป็น Avenue ตรงนี้อะไรคือมันเยอะมันสะดวก แล้วก็จากตรงนี้ที่อยู่แอนดูขับรถไปเพนตากอนแอนดูทำงานที่เพนตากอนนะคะ จากตรงเนี้ยถ้าไม่รถติดอ่ะห้านาทีเจ็ดนาทีถึงแล้วอืมแต่ถ้ารถติดก็คือแบบสิบห้านาทียี่สิบนาทีประมาณนี้เต็มที่เนาะ แล้วแต่ด้วยแล้วแต่ด้วยถ้ามีแบบรถติดแล้วมีอุบัติเหตุก็คือจะประมาณแบบยี่สิบสามสิบนาทีอะไรแบบนี้เออก็คือสะดวกแต่ทีนี้เรามี plan กันเราจะย้ายไปที่ที่แบบไกลออกไป คือเรามีเหตุผลกันบางอย่างแล้วก็ไกลออกไปในที่นี้ไม่ได้ไกลมากก็คือขับรถจากตรงนี้จากที่ทำงานของเอนดูขับไปที่ที่ใหม่ที่จะย้ายไปคือประมาณแบบยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีอะไรแบบนี้อืม เราจะย้ายจากตรงนี้ที่เราอยู่ปัจจุบันเนี้ยคืออเล็กซานเดรียนะคะแต่ว่าที่เราจะย้ายกันไปคือ Woodbridge คือ ไข่รู้สึกชอบ Woodbridge มากๆด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเออแล้วก็ Wood คือพวกเรานามสกุล Wood เราก็เลยอยากอยู่ Woodbridge นะ <laughs> แล้วคือมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้ด้วย มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบที่ชื่อเหมือนคล้ายๆกับนามสกุลแต่ว่า เป็นปัจจัยหลายๆอย่างอืม ไม่ได้อยากอยู่ตรงเมืองตรงนี้มากนักเพราะว่าอันหนึ่งเลยคือ ตรงตึกนี้ ที่นี่คือ Newport Village นะคะ Newport Village คือเขาค่อนข้างจะมีเหมือนคล้ายๆกับ contract อะไรบางอย่าง น่าจะมี contract กับรัฐหรือ contract กับองค์กรหรืออะไรบางอย่างที่แบบว่าสามารถที่จะพาใครอย่างเช่นว่าล่าสุดที่อเมริกา คือมีแบบว่าที่ที่ที่เกี่ยวกับอะไรนะอัฟกันหรืออะไรตาลีบันอะไรแบบเนี้ยเออมันเลยทำให้ตรงนี้เขามีการ split หรือแบ่งกลุ่ม เช่นว่าคนที่เขาพยายามจะย้ายจากตาลีบันย้ายจากเอ่อโซนนั้นอะที่มีปัญหาที่แบบย้ายเอาหนีเอาตัวรอดกันคือย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วบางท่านย้ายไปอยู่อังกฤษ ย้ายไปอยู่บางประเทศ แล้วมันส่วนหนึ่งมากๆ คือย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วย้ายมาอยู่ในเมืองเมืองแบบเนี้ยวอชิงตันดีซีเป็นเมืองที่ต้องบอกว่านิวยอร์กแล้วก็วอชิงตันดีซีหรือเวอร์จิเนียหรือตรงนี้ที่อยู่เลยคืออ่าต่างชาติที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าต่างชาติแบบอเมริกันตะวันออกกลางหรืออัฟกันหรืออะไรแบบนี้คือเยอะมากค่ะ อืม คือไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บอกว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าไงอะคือคนทุกคนมีคนดีปะปนกันไป แต่ว่าอันนี้คือเป็นเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เราแบบตัดสินใจย้ายไปด้วย เพราะว่าคือตอนนี้ทั้งตึกตรงเนี้ยคนที่เป็นอ่ะ อย่างเช่นเอเชียแบบไข่หรือว่าแม้กระทั่งคนอเมริกันแท้ๆแบบคนอเมริกันขาวคนอเมริกันดำคือย้ายออกไปตรงนี้เยอะมากด้วยเหตุผลบางอย่างตรงนี้ด้วย อืมเพราะตอนนี้ทั้งตึกตรงนี้หรือเพื่อนบ้านตรงนี้คือเขาเรียกว่าคนที่เราเห็นเห็นน่ะ หายออกไปแบบเกินครึ่งแล้ว แล้วด้วยปัจจัยหนึ่งเลย ด้วยปัจจัยหนึ่งจะบอกจะบอกตรงๆเลยว่าเพราะอะไร คือมันดูดีนะคะ มันดูดีมากเลยตรงเนี้ย แล้วไข่ก็มีความสุขมาก พวกเรามีความสุขมากกันอยู่ตรงนี้อะไรหลายอย่างแบบสะดวกสบายมาก แล้วก็คือ คือไข่ชอบวิวตรงนี้มากๆ ที่แบบมองออกไปแล้วเห็นวิวแบบเป็นเนินเขาของหญ้า แล้วก็เห็นเป็นเนินเขาหิมะอะไรแบบเนี้ย แล้วที่จอดรถกว้างมากอะไรแบบนี้สะดวกมาก แล้วก็ตรงนี้ไข่ชอบตรงหน้าต่างใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำที่ใหญ่มากของอพาร์ตเมนต์แบบเนี้ย แต่ที่เราไปก็จะใหญ่กว่านี้ แล้วก็มีห้องนอนห้องน้ำเลยมีอะไรที่เยอะกว่านี้ แล้วก็ครัวหรือทุกอย่างคือทุกอย่างจะ perfect หรือดีกว่านี้ แต่อันนี้คือตรงนี้คือชอบแล้วก็จะคิดถึงที่นี่มากๆ เพราะว่า อืม อย่างที่บอกเลยอะมันโอเค แต่จุดหนึ่งอีกข้อหนึ่งเลยที่ทำให้พวกเราต้องย้ายคือ มีหนูค่ะ เออ มีหนู ชั้นสามเราก็ยังเคยเห็นหนูตัวเล็กๆ คือที่นี่เขาจะเรียก mouse กับ mice ใช่ป่ะ mouse คือไอ้หนูตัวใหญ่ๆ ที่เราเห็นกันตามแบบ เฮ้ย ที่เราเห็นกันในกรุงเทพหรือเห็นตามแบบร้านอาหารหรือตามแบบว่าในซอกถนนที่แบบมันเป็นที่แบบ อ่า อย่างเช่นสลัมหรืออะไรแบบนี้คือขยะเยอะๆอะไรเงี้ย คือมันจะมีหนูใหญ่ๆใช่ป่ะ แต่ว่าคนไทยจะเรียกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล็กๆหรือใหญ่จะเรียกเป็นหนูหมด แต่ที่เนี่ยเขาจะเรียก mouse ก็คือหนูตัวใหญ่ แต่ถ้าเป็นลูกหนูเขาจะเรียก mice ใช่ป่ะ คือไข่เห็น mice ตรงเนี้ย ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ครั้งแล้ว เออ แล้วก็รู้ด้วยว่าบางครั้งอะเวลาตอนที่อย่างสมัยก่อนอะตอนที่เอเดนสองสามเดือนอะโดยเฉพาะช่วงสองเดือนแรก เอเดนยังนอนไม่เป็นเวลา ไข่ตื่นป้อนนมอย่างเงี้ย ไข่จะเห็นเลยเหมือนคล้ายๆกับรู้สึกว่ามีอะไรเคลื่อนไหว ตัวเล็กๆเคลื่อนไหว แล้วเราก็จับได้แล้วก็มีคนมาแบบ ไข่ก็เหมือนถามถามกันกลายเป็นว่า เออ คือที่นี่ เพราะอะไรไอ้ตรงเนี้ยใกล้ๆออกไปตรงนี้นิดนึงมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับที่ขยะเยอะๆ มันมันในเมืองอะเนาะ เออ ก็ไม่แปลกแต่ว่า คือมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบไปดีกว่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าตรงตึกเนี้ยด้านล่างตรงนี้นะคะ จากที่แอนดูเล่าให้ฟังคือ มันเหมือนคล้ายๆกับเป็นที่ที่เขาไม่ได้ไปแก้ไขอะไรกันแบบแบบลึกอะ่ะ คือมันเหมือนคล้ายๆกับเป็นแหล่งที่ตรงเนี้ยขยะแล้วมันลิงก์กันกับพื้นที่ที่ด้านล่างมันมีหนูเยอะอะ่ะ เออนึกออกปะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไข่พนันเลยว่าตึกหลาย ๆ ตึกตรงเนี้ยมีปัญหาเรื่องหนูทั้งนั้น เพราะล่าสุดที่มีเหมือนคล้ายๆกับเพื่อนบ้านตรงเนี้ย ห้องติดๆกันย้ายออก ก็คุยกับคือคุยกับแอนดูและแอนดูบอกว่าส่วนหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่เขาย้ายก็คืออัฟกันเข้ามาเยอะกับสองหนู มีหลายคนตรงนี้ที่ย้ายออกเพราะว่าทนหนูไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยเอออันนี้ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราไม่โอเคเหมือนกัน แต่หลาย ๆ อย่างคือทุกอย่าง perfect มากเลยค่ะ ทุกอย่าง perfect มาก ฉะนั้นอย่างที่ไข่อันนี้ก็คือไข่มารีวิวให้ฟังเนาะแล้วก็ไข่จะให้ให้หลายคนเห็นมุมว่า เฮ้ยคืออพาร์ตเมนต์ของอเมริกาหรืออพาร์ตเมนต์ที่เนี่ย ถ้าเป็นระดับราคาประมาณเนี้ย มันแบบมัน perfect หรือมันโอเคหรือมันดีนะ เออ มันดีมาก ๆ แล้วก็มันความเป็นอยู่ความอะไรแบบนี้คือโอเค สะดวกสบายอะไรแบบนี้ และที่สำคัญคือถ้าอยู่อเมริกาจะต้องขับรถเป็นนะคะ เออ ควรจะขับรถเป็นและ ถ้าใครขับรถเป็นคืออยู่อเมริกาไปไหนทำอะไรคือง่ายหมด ไข่ไข่ยังคือไข่เคยขับ แต่ว่าไข่แบบยังไม่มีใบขับขี่ เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะต้องมีการขยับขยายแบบว่ามีการขับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าเวลาไปไหนทำอะไรกับเอเดนก็อาจจะอยากแบบไปแบบสองแม่ลูกแล้วก็แบบให้แอนดูทำงานหรือทำอย่างอื่นไปอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้เราก็ยังช่วยเหลือกันแบบนี้ไปอยู่นะ โอเคอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ฟังคร่าวๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาคลิปอื่นๆมาให้อีกนะคะทุกคน ไหนไปไหนเอเดนหึสบายทุกคนสิครับ ทุกคนสวัสดีครับผม